สวัสดีค่ะพรพรแฟมิลี่นำเสนอเมนูผัดกะเพรากบอร่อยๆค่ะ โดยเชฟเชฟฝีมือดีนะคะ สับกบ เริ่มต้นจากสับกบแล้วก็พริกขี้หนู เป็นพริกจินดานะคะ แล้วเชฟบอกว่าต้องใส่ก้านด้วย มันถึงจะดี มันจะมีความหอมค่ะเชฟก็ตำไปคุยไปนะคะ มาถึงขั้นตอนกระเทียม ก็ใช้มีดตบๆนะคะ เพื่อที่จะแกะเอาเปลือกออกแล้วก็เอาเนื้อ กระเทียมใส่รวมกับพริกที่ตำไว้แล้วในครกนะคะ ตั้งตำพริกก่อนเพื่อความเผ็ดร้อนของพริกค่ะ เชฟบอกว่าถ้าไม่ใช่พรพรแฟมิลี่จะไม่บอกสูตรนี้ให้ใครรู้เลย <laughs> ต้องขอบคุณเชฟนะคะ รายละเอียดทุกขั้นตอนเลยค่ะ แกะกระเทียมไปเพื่อนๆก็แซวไปค่ะ คลิปมีความยาวนะคะ พรพรก็เลยขอเร่งความเร็วของคลิปนะคะดูค่ะขั้นตอนของเชฟพอตำเสร็จก็ตักพักไว้ในจานเดียวกันกับกบที่สับแล้วนะคะ เอาพริกกับกระเทียมใส่จานไว้เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาเด็ดกะเพราค่ะ ทุกขั้นตอนเชฟลงมือเองคนเดียวเลยค่ะเด็ดกะเพราเด็ดกะเพรา <laughs> ใส่จานพักไว้นะคะ เสร็จแล้วเชฟก็เอาใบมะกรูดนะคะ ฉีกใบมะกรูด แล้วก็ใส่รวมไว้กับพริกกระเทียมที่ได้โขลกไว้นะคะ พอเสร็จแล้วก็มาเด็ดเม็ดพริกไทยค่ะ เอาก้านออกนะคะ เชฟบอกจะกินอร่อยกว่าค่ะ เม็ดพริกไทยสดนะคะ แกะเอาแต่เม็ด อันนี้กบที่สับเสร็จแล้วก็เอาผงปรุงรสนะคะ ใส่ไว้กับกบ เสร็จแล้วเชฟก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน รอน้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันร้อนก็เอาพริกกระเทียมแล้วก็ใบมะกรูด ที่รวมกันไว้เอาลงไปผัดคั่วให้หอมค่ะ แล้วก็เอา กบที่เอาผงปรุงรสใส่ไว้ลงไปคั่วค่ะ คั่วให้แห้งนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว เชฟบอกว่าผัดกะเพราต้องไม่ใส่น้ำปลาค่ะ สูตรเด็ดของเชฟนะคะ เผื่อใครจะเอาไปลองทำดูนะคะ เชฟก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดคั่วจนกบกับพริกกระเทียมใบมะกรูดแล้วก็เครื่องปรุงเข้ากันนะคะ อันนี้เชฟชิมแล้วเชฟบอกว่าขอเติมอีกหน่อยนึง <laughs> พอได้ที่ ความอร่อยได้แล้วเชฟก็ใส่ใบ กะเพราลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็คั่วผัดให้ กลิ่นของใบกะทิไอใบกะเพรา เข้ากันกับเนื้อกบแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ผัดคั่วไปแห้งในกระทะเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่เลยควัน หอมขึ้นมาเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเสิร์ฟด้วย เชฟเองเลยค่ะ ตามไปดูนะคะว่าผู้ชิมชิมแล้วเป็นยังไง น้องจูนบอกว่าเยี่ยมมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ